สวัสดีครับ ผมสิทธาพันธุนรากุลนะครับ เป็นผู้จัดการธนาคารกรุงไทยสาขาสุไหงโกลกนะครับ เนื่องจากว่า ทางธนาคารนี้นะครับ จะมีการจัดกิจกรรมการออมเงินและการลงทุน พร้อมการ เสนอแนะการหาวิธีลดหย่อนภาษีนะครับ เกี่ยวกับด้านการออมเงินนะครับ คือทางธนาคารนี้จัดกิจกรรมนี้ ภายในวันที่ 19 ถึงวันที่ 20 ตุลาคมนะครับ ในกิจกรรมนี้สำหรับลูกค้าหรือคนที่สนใจที่จะมาร่วมการออมเงินและการลงทุนกับธนาคารนี้นะครับ ทางธนาคารนี้จัดของสมนาคุณให้กับทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมกิจกรรมกับทางธนาคารนะครับ การออมเงินของธนาคารนี้ก็มีหลายรูปแบบนะครับ มีหลายผลิตภัณฑ์ที่ทาง ธนาคารยินดีที่จะนำเสนอเพื่อให้เป็นผลตอบแทนที่ดีแก่ลูกค้าทุกรายนะครับ และส่วนการออมเงินนอกจากการฝากเงินแล้ว ทางธนาคารก็มีการลงทุนด้วย การกองทุนนะครับ การลงทุนในกองทุน และส่วนด้านการลงทุนในเพื่อจะลดหย่อนภาษีก็มีพวกกองทุน RMF LTF นะครับ ส่วนการออมเงินแบบมีประกันเราก็มีครับ ผลิตภัณฑ์เรามีมากมายนะครับ ไม่ว่าบัตรเครดิตต่างๆ ก็มีนะครับ ขอเชิญชวนทุกๆท่านช่วยมาใช้บริการกับทางธนาคารวันที่ 19 ถึงวันที่ 20 ตุลาคมนะครับ มีของสมนาคุณมากมายนะครับ ขอเชิญชวนนะครับ และนอกเหนือจากวันที่เราจับสัปดาห์นะครับ ทางธนาคารก็มีความยินดีที่จะให้บริการกับทุกๆท่านเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ